สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมังกรจอมแก่นนะคะ วันนี้นะคะแมคโครเล็กนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูหน้างานนะคะ วันนี้จะเป็นงานยกแผ่นพื้นนะคะ ก็ยกไปนะคะ ยกไปเรื่อยๆนะคะ สามสี่แผ่นนะ ก็มีหลายแผ่นอยู่นะวันนี้ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาชมหน้าหน้างานนะคะ เนี่ยต้องค่อยๆปลดสายสลิงนะคะ เลื่อนสายสลิงออกนะคะ เพื่อที่จะให้แผ่นพื้นนะคะ ยกได้นะคะ ยกเป็นแนวตั้งเนาะ งานก็จะเป็นประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะ ก็ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรนะคะ ช่องนี้ แต่ก็จะได้เห็นการทำงานของแมคโครนะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะคะ แต่ละหน้างานนะคะ ก็แตกต่างกันไปเนาะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ